สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Democracy X Innovation นะครับ ไม่ได้พบกันนานเลยนะ
อืม
อยู่กับคุณเจอีกแล้ววันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แหมเป็นการดื่มกาแฟยามบ่ายพร้อมกับอัดพอดแคสต์ถ้ามีเสียงกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกนี่ก็คือ
เสียงของกาแฟ
เสียงช้อนก็มีหลายเรื่องนะครับ แต่ว่าเรื่องที่เราจะพูดเนี่ย มันจริงๆมันเยอะมาก แต่ว่าเราไม่ค่อยได้อัดใช่ไหมแต่เรื่องนี้ก็น่าสนใจแล้วมันเป็นหลักวิชานิดนึงนะก็คือเรื่องของการย้ายพรรค
อือฮึ อืม พรรคการเมือง
ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเท้าความนิดหนึ่งนี่ก็พรรคอย่างเช่นพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็เกิดพรรคแตกใช่ไหม
อือฮึ
จากขั้วของ คุณธรรมนัสที่ย้ายออกมาไปตั้งพรรคใหม่คือพรรคกล้าธรรมอะไรเงี้ยนะแล้วก็สามารถที่จะผลักบางส่วนของพรรคเก่าคือพลังประชารัฐนี่ออกไปเป็นฝ่ายค้านใช่ไหมแล้วก็เอาตัวเองเข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วก็มีการปรับครม.อะไรเงี้ยก็คือพูดง่ายๆว่าคนในพรรคที่ไม่ใช่หัวหน้าพรรคที่มันไม่ใช่แกนนำของพรรคนี่สามารถที่จะต่อรอง เอาตัวเองออกมาแล้วก็ตั้งเป็นพรรคใหม่เพื่อให้ตัวเองได้โควต้ารัฐธรรมนูญอะไรเงี้ย ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ในรัฐธรรมนูญ 60 ถูกป่ะเพราะมันมีการเขียนกฎกติกาที่มันทำให้ เขาเรียกอะไรบางคนอาจจะเรียกว่า เขียนมาเพื่อพวกเราอะไรประมาณนี้นะ มันเลยทำให้พรรคการเมืองเนี่ยมีอำนาจ มากขึ้นหรือน้อยลงนะตรงเนี้ยคุณเจผมไม่แน่ใจ
อือฮึ ถ้ามองผ่านรัฐธรรมนูญ60นะ
อืม
มันตั้งใจทำให้การเมืองกลับไปย้อนยุคไปก่อนรัฐธรรมนูญ40แล้วก็ทำให้พรรคการเมืองอ่อนแอ
อืม ครับ
เออภายใต้บริบท ทางกฎหมายแบบนี้มันทำให้พรรคการเมืองมันมีสถานะเป็นแค่แบบ ที่พักพิงของกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆที่เจรจากันลงตัวชั่วคราวแล้วก็ถ้าเจรจากันไม่ลงตัวก็แยกย้ายกันได้เร็วเพราะว่าตัวพรรคการเมืองมันมีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะ
ครับ
ควบคุมตัวสมาชิกหรือแม้กระทั่งตัว สมาชิกที่ได้รับการเลือกตั้งเป็นสสเนี่ยน้อยมากน้อยถึงน้อยที่สุดเลย
ครับ
มันจะแตกต่างจากกรณี รัฐธรรมนูญ40 ที่
อือฮึ
เรา เคยเล็งเห็นว่า
อืม
มันเกิดสภาพแบบนี้แหละช่วงก่อน
อืม
40 ก็คือนักการเมืองก็ไม่ได้มีอุดมการณ์หรือพรรคการเมืองไม่ได้มีอุดมการณ์ที่ชัดเจนทุกพรรคก็หน้าตาคล้ายๆกัน
ครับ
มารวมตัวกันเพราะว่าต่อรองผลประโยชน์ร่วมกันได้
อืม
เป็นก๊กเป็นเหล่าเดียวกันหาผลประโยชน์ร่วมกันได้แล้วก็ถ้าไม่ลงตัวก็มีการย้ายพรรคหรือแม้กระทั่งการลงมติไม่เคารพพรรคอะไรเงี้ยเยอะขึ้น
อืม ครับ
40 มันเลยแก้ไม่ได้แก้ตรงจุดนะเนาะต้องไปแก้อีกจุดหนึ่งก็คือการกำหนดว่า
อืม
คนที่จะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้มันก็ต้องมีคุณสมบัติคือเป็นสมาชิกพรรคการเมือง
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเวลาที่ ผลของการบัญญัติแบบนี้เนี่ยพรรคการเมืองมันก็เลยมีอำนาจสูงในการควบคุมสสเช่นถ้าสสทำตัวดื้อสสทำตัว
อืม
มีพิรุธว่าจะไม่ตรงกับแนวทางของพรรคก็ขับออกจากพรรคได้พอขับออกจากพรรคได้ก็สิ้นสุดความเป็น
ครับ เป็นสมาชิกภาพของสสไป
สส เออมันก็เลยทำให้พรรคการเมืองมีความแข็งแรงขึ้นมาอืม
พูดง่ายว่าถ้าเกิดว่าเป็นรัฐธรรมนูญ40เนี่ยก็คือบริบทก่อนหน้าคือมีพฤษภา35มีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีกระแสเรียกร้องให้มันเกิดประชาธิปไตยขึ้นแล้วฝ่ายการเมืองมันอ่อนแอเหลือเกินสู้กับฝ่ายทหารฝ่ายอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เลยอยากจะให้พรรคการเมืองนั้นมีความเข้มแข็งขึ้นถูกไหมฮะ
อืม อืม อืมฮึ อืม ใช่
ก็เลยพยายามว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้ามาอยู่ใน สถาบันทางการเมืองเนี่ยของพรรคเนี่ย
อืม
ก็คือคุณก็หม
หมดสมาชิกภาพ
ดสมาชิกภาพของคุณไปอ่ะก็คือพูดง่ายๆคุณออกจากพรรคไปก็คือคุณออกไปเลยอ่ะคุณไม่ได้มีสถานะติดมาเป็นสสแล้วแต่ทีนี้
อืมอืม อืมอืมอืม
ไอ้ที่เรากำลังพูดถึงกันนี่ว่า60เนี่ยมันแตกต่างเลยคือว่าถ้าเกิดว่าคุณโดนขับออกจากพรรคไปแล้วเนี่ยคุณแม่งยังเป็นสสอยู่เว้ย
ใช่
แล้วมันเลยเปิดโอกาสให้คุณสามารถที่จะไปหาพรรคอื่นอยู่ได้
อืม อืม เขาก็เลยตัวสสเขาก็เลยไม่ต้องง้อพรรคการเมืองมากถ้าเขามีกลุ่มก้อนหรือกลุ่มผลประโยชน์อย่างที่มันเคยเกิดขึ้นก่อนปี 40เขาก็สามารถที่จะต่อรอง
อืม อืม ครับ อืม
ให้พรรคนั้นอ่อนแอลงไปได้ซึ่
ครับ
งภาวะแบบนี้มันก็เลยทำให้พรรคการเมืองอ่อนแอลงอืม
อืม อืมอย่างเช่นสมัยคุณธรรมนัสเนี่ย ขออนุญาตที่เอ่ยท่านนะฮะก็คือก็มาเป็นกล้าธรรมใช่ไหมมายกออกกันมาตั้งเท่าไหร่นะ20เท่าไหร่นะเยอะเหมือนกันนะ
อืม อือฮึ
เยอะมากนะแล้วก็ท่านก็ผลัก ทำให้คุณประวิตรเนี่ยใช่ไหมออกไปเป็นฝ่ายค้านได้อะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นลูกเล่นของรัฐธรรมนูญนี้ซึ่งถ้าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าขับออกไปแบบนี้ก็คือแม่งก็คือจบเลยถูกป่ะ
อืม
เช่นเดียวกันกับ กรณีตั้งแต่สมัยเลือกตั้ง62สภาไอการเลือกตั้งครั้งก่อนที่ไม่ใช่66เนี่ย 62 ในก่อนหน้านั้นก็คือ
อืมอืม
มีกรณีคุณศรีนวลใช่ไหมของพรรคอนาคตใหม่ใช่ไหมฮะ
อืม
ก็ไปหลายคนแล้วพออนาคตใหม่โดนยุบก็ไปอีกหลายคนเหมือนกันใช่ไหมฮะ แล้วก็ มีใครอีกคุณกฤษใช่ไหม
อืมล่าสุด
ล่าสุดคุณกฤษของพรรคก้าวพรรคประชาชนนี่ก็ พยายามที่จะเล่น
เรื่องแง่
ในแง่นี้ว่าให้ขับออกสิอะไรต่างๆนะ
อืม จะได้ไปอยู่พรรคใหม่
จะได้ไปอยู่พรรคใหม่ด้วยความเคารพท่านก็บอกว่าท่านเนี่ย ที่ท่านไม่ลาออกเองเนี่ยเพราะว่าท่านเป็นสสเขตถ้าลาออกเนี่ยก็ต้องเลือกตั้งใหม่ก็สิ้นเปลืองงบประมาณอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ไหมมันต่างกับบัญชีรายชื่อที่ถ้าบัญชีรายชื่อก็ออกกูก็เลื่อนขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้เขตก็ลาออกไม่ได้ก็เลยบอกว่าเอางั้นอุดมการณ์ไม่ตรงแล้วไม่ได้ถูกไม่ได้รับการเปิดโอกาสจากพรรคก็ช่วยขับฉันออกหน่อยสิ
อืม อืม
ถูกไหมช่วยขับฉันออกหน่อยฉันจะได้ไปหาพรรคใหม่อยู่ที่มันไอ้นั่นกว่านี้อะไรเงี้ยก็ไปเติมเสียงให้กับฝั่งนู้นหรือเปล่าเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันก็คือเขาไม่สามารถที่จะลาออกเองได้อันนี้ก็ยังดีหน่อยนะ
อืม อืม
ว่าถ้าเกิดว่าคุณลาออกเองได้นี่ก็คือ น่าจะวุ่นวายกว่านี้นะถ้าลาออกเองแล้วยังมีสมาชิกภาพสสอยู่อันนี้หนักเลยนะผมว่า
แน่นอน อืม
ใช่ไหมฮะ
อืมเพราะว่าจะทำให้เสียเนาะ
ใช่มันก็เสียหายเลยอ่ะอันนั้นคือมั่วแน่นอนนะผมว่าคือแบบ
แต่จริงๆแล้วถ้าอยากให้พรรคการเมือง มันมีความแข็งแรงมากขึ้นในฐานะที่เป็นตัวแทนอุดมการณ์แล้วก็ควบคุมให้พรรคให้สมาชิกสสอะไรพวกนี้ทำปฏิบัติตามอุดมการณ์ของพรรคได้นะผมก็ไม่ค่อยเชียร์แนวทางของรัฐธรรมนูญ40นะผมรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้มันควรใช้แนวทางทางการเมืองแล้วก็ธรรมเนียมปฏิบัติในการควบคุมหรือส่งเสริมพรรคการเมืองให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นแท
ครับ อืม ครับ
นที่จะใช้มาตรการทางกฎหมายเพราะว่า
อืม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 
ความสัมพันธ์ระหว่างตัวสมาชิกรัฐสภาเนี่ยกับพรรคการเมืองเนี่ยมันมีหลักการหลายๆหลักการที่มันยัง
ครับ
ต้องมี ความสัมพันธ์แบบสัมผัสระหว่างกันนะไม่ใช่แบบเป็นใต้บังคับบัญชาอะไรขนาดนั้นเพราะว่า
อืม อืมอืม
ตัวสมาชิกรัฐสภาเนี่ยมันก็มี มันมีหลักการในทางรัฐธรรมนูญที่กำหนดว่าเขาสามารถปฏิบัติหน้าที่ตามเจตจำนงของตัวเองได้เพียงแต่ว่าในการที่เขาจะอาศัยอะไรบางอย่างเพื่อเข้าสู่ตำแหน่งเนี่ยมันต้องอาศัยยานพาหนะที่มันเรียกว่าพรรคการเมืองเข้ามาเพื่อ
อืม ครับ
ให้ตัวเองได้ ลงสมัครรับเลือกตั้งใช่ไหมแต่ว่า
ครับครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยในการปฏิบัติหน้าที่ของเขาเขาก็ควรมี เจตจำนงเสรีที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้ตามสิ่งที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองไว้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าจะไม่ให้พรรคการเมืองควบคุมเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้เนาะเพราะว่า
ครับ ครับ
สมาชิกหลายๆคนเนี่ย ก็ถูกเลือกมาเพราะว่าประชาชนเนี่ยเห็นสอดคล้องหรือแนวทางเดียวกันกับ
อืม
ตัวพรรคการเมือง
ครับครับครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าอย่างมันก็เลยมีการเกิดอันนี้ไงที่ตอนที่คุณกฤษไอเนี่ย
อืม
แล้วก็คือมีการว่าเอ้ย ประชาชนในพื้นที่คุณอ่ะเขาเลือกเพราะว่าตัวคุณหรือเขาเลือกเพราะพรรคถูกป่ะอุดมการณ์เพราะพรรคก้าวไกลอุดมการณ์เพราะประชาชนหรือเขาเลือกเพราะที่ตัวคุณอ่ะมาสมัครเป็นสสมันคืออะไรกันแน่อะไรเงี้ยถูกไหมอันนี้ก็เกิดเรื่องอันนี้อีก
อืม ใช่ อืม อืม ผมมาเชียร์วิธีแนวทางที่ผมเห็นว่าเหมาะสมในการควบคุมให้พรรคการเมืองมีอำนาจในการต่อรองกับตัวสมาชิกมากขึ้นอ่ะผมยังรู้สึกว่ามันต้องไปจัดการที่ข้อบังคับการประชุมสภา
อืมอืมอืมอันนี้น่าสนใจ
ข้อบังคับการประชุมสภาก็คือ
เป็นเรื่องเทคนิคว่าไงฮะ
เอ่อประการแรกเนาะนอกจากตัวสมาชิกที่ถ้าขัดขืนกับ
นี่
พรรคการเมืองเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะลงโทษในฝั่งวินัยของพรรคการเมืองได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการ
ครับ
ตัดสิทธิ์ไม่ให้ลงสมัครรับเลือกตั้งรอบหน้าหรือแม้กระทั่งการไม่ให้ทรัพยากรของพรรคเนี่ยไปสนับสนุนการทำงานในพื้นที่อีกแล้วอะไรเงี้ยอันนี้มันก็เป็นส่วนของพรรคการเมืองเนาะแต่ว่าในส่วนของข้อบังคับการประชุมสภาผมคิดว่ามันจำเป็นจะต้องออกแบบให้พรรคการเมืองมีอำนาจในการควบคุมสมาชิกมากกว่านี้เช่น
ครับ อืมอืม ครับ อืม อืมอืม
มันมีสิทธิประโยชน์หลายประการที่ตัวสมาชิกจะได้อะเช่น
ครับ
การได้อภิปราย
อืม
การได้หารือ
ครับ
การได้กระทู้
อืม
การได้โควต้ากระทู้การได้นั่งในกมธ.
อืม
หรือแม้กระทั่งการ มีสิทธิ์ เสนอร่างกฎหมายหรืออะไรพวกนี้ผมคิดว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยเรื่องพวกนี้มันควรเป็นโควต้าของพรรคการเมือง
อืมอืมอืม
แบบ100%เลยนะไม่ใช่แบบประเภทแบบ
อืมอืมอืม
โควต้าของพรรคการเมืองประเภทแบบ ตกลงปากเปล่ากันนะว่าคนนี้ได้พรรคนี้พรรคนี้ได้จำนวนเท่านี้
อืม จะกี่นาทีอ่ะ
เออเออ
<laughs> ครับ
แต่ว่ามันควรเป็นสิ่งที่ ถ้าคุณสังกัดพรรคนี้แล้ว
อืม
คุณจะไปเป็นกมธหรือคุณจะพูดอภิปรายได้พรรคนี้ต้องเป็นคนอนุญาตประธานสภาต้องเป็นคน
อ่าโอเค อืม
ถ้าเกิดคุณฝ่าฝืนมติของพรรคแล้วคุณจะไม่ได้สิทธิ์นี้ทั้งหมดเลย
อืม
ก็คือไม่ได้นั่งในกมธไม่ได้นั่งในไม่ได้อภิปรายไม่ได้หารืออะไรพวกเนี้ย
อืมอืม
แต่เข้าใจว่าข้อบังคับการประชุมเนี่ย ข้อบังคับการประชุมปัจจุบันเนี่ย มันไม่มีเรื่องพวกนี้
ครับ
ดังนั้นเนี่ยพอเวลาสมาชิก ฝ่าฝืนมติของพรรคเนี่ยแล้วพรรคบอกว่า
ครับ
จะไม่สนับสนุนคนนี้ไอ้พรรคอื่นที่มาซื้อตัว
อืม
ก็เสนอคนนี้
อืมอืม
ให้เข้าโควต้าของพรรคนี้ได้ซึ่งมันทำให้
อืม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 
มันไม่เอื้อให้พรรคการเมืองสามารถควบคุมวินัยของตัวสมาชิกได้แล้วมันก็ทำให้เกิดการย้ายพรรคย้ายขั้วแล้วก็ทำให้พรรคการเมืองอ่อนแอผมว่าถ้าแก้โดยเรื่องนี้ธรรมชาติของการเมืองมันจะคอยควบคุมให้ตัวสมาชิกเนี่ย สังกัดกับพรรคหรือเดินตามแนวทางของพรรคได้ดียิ่งขึ้นมากกว่าการใช้กฎหมายที่เข้มงวดอย่างปี 40 อะไรเงี้ย
อืมอืม
อันนี้คิดเร็วๆนะไม่ได้แบบไม่ได้เคลียร์ชัดเจนขนาดนั้น
ครับ แหมแต่ผมว่าคุณก็เป็น นักวิชาการกฎหมายไม่กี่คนที่ไม่ได้เน้นการใช้กฎหมาย
อืมอืมอืม
<laughs> นึกออกว่าคือส่วนมากคนที่เขาใช่ไหมก็คือจะออกมาในแง่ว่าเออต้องไปออกข้อบังคับออกระเบียบออกกฎอะไรต่างๆนะก็อันนี้ก็น่าสนใจมากเลยผมว่าก็คือ
อืม อืม
มันอำนาจทางการเมืองของพรรคการเมืองมันจะได้มีมากขึ้นก็ ผมว่า มันก็เหมือนกับเรื่องไอ้นี่ไงที่ตอนแบ่งโควต้ากับการงบอะ
อืม
และในเรื่องของพรรคไทยสร้างไทยอะ
ใช่
ใช่ป่ะคืออันนี้คือมันก็เลยมันเลยไม่จบว่าเอาตกลงว่าเอาไงคือคุณอะไรนะคือพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยในทางปฏิบัติเนี่ยเขามีสสมันเท่าไหร่หกคนป่ะ
อืม หกคนไปอยู่
หกคน ไปอยู่ฝั่งกันรัฐบาลซะห้าแล้ว
รัฐบาล ห้าแล้ว
แล้วก็มีอีกหนึ่งคนที่ยังยืนยันว่าอยู่ฝ่ายค้าน
ใช่
แล้วคือทีเนี้ย มันก็ไม่รู้ว่าจะนับโควต้า ของพรรคเนี้ย เพราะว่าเขาได้คนเดียวอันนี้คือเรื่องที่เป็นกรณี
ยังไง อืม
example เลยเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆแบบเรื่องที่คุณพูดเมื่อกี้เลยถูกไหมก็คือ
อืม ใช่ อืม
5คนเนี่ย กับอีกหนึ่งคนเนี่ยเป็น 6คนเนี่ยสรุปว่าแต่ว่าตัวแทนของพรรคเนี่ยในโควต้าที่จะนั่งกรรมาธิการวิสามัญงบประมาณเนี่ย
อืม อืม อืม
แม่งมีได้คนเดียว
ใช่
<laughs> แล้วคุณจะเอาใครวะแล้วคือทีนี้ทางนู้นก็บอกอ้าวเราออกมาทางนี้เยอะกว่าเราก็มีสิทธิ์เสนอนี่ก็เสนอไปคนหนึ่งปรากฏว่าทางฝ่ายค้านบอกอ้าว
เออ
ก็เนี่ยมีหนังสือมาจาก ทางพรรคเลยนะ
อืม
ว่าจะให้เอาคนเนี้ยเป็นอ้าวแล้วคุณจะเอาไงสรุปว่าคุณจะเชื่อว่าไอ้คนที่ไปอยู่กับรัฐบาล5คนเนี่ย สมควรได้ในโควต้า5คนนี้หรือ หนังสือมาจากพรรคอะแล้วสรุปว่าไอ้ตัวพรรคกับไอ้ตัวจำนวนสสในสภาที่อยู่แค่ในนามพรรคแต่ว่า
อืม อืม
ใจอะไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยสมมตินะ
อืม
อันไหนมันไอ้นั่นกว่ากันสรุปว่าข้อพิพาทเนี่ย
อืม
ในสภายังตกลงกันไม่ถูกไหมฮะ
อืม
คือประธานสภาก็ยังวินิจฉัยไม่ได้เลยว่าตกลงว่ากูจะให้ใครดีวะเพราะมันไม่ได้มีอะไรมาบอกนะ
อืม เพราะว่าในข้อบังคับเราอ่ะมันกำหนดว่าใครก็ได้มีสิทธิ์เสนอคนที่จะนั่งในกมธโดยที่มีผู้รับรองถูกต้องตามกฎหมาย
อืม อ่า อ่ากี่คนก็ว่าไป
น่าจะ5หรือ20คนถ้าผมจำไม่ผิดนะเออแล้วมันทำให้แบบใครก็เสนอก็ได้เอา
อ่าใช่ใช่ ครับอืม
กลายเป็นว่าพรรคไทยสร้างไทยแทนที่ได้คนเดียวกลับมีสองคน
อืม อืม ได้สองไปเลยเพราะมีคนสละให้คนหนึ่งใช่ไหมฮะ
เออ ใช่อืม
อืม กลายเป็นว่าสรุปว่าก็ทะเลาะกันจบไม่ได้
ใช่
อีกฝ่ายก็อ้างว่าคนที่จะเสนออ่ะต้องเป็นคนในพรรคสิครับท่านประธานแต่ประธานก็บอกอ้าวก็ถึงมันจะเป็นอย่างนั้นแล้วจะให้ทำยังไงเพราะว่า
อืมอืม อืม
มันไม่ได้มีข้อบังคับตรงไหนบอกว่าคนในพรรคต้องเป็นคนเสนอถูกป่ะแต่ว่า
อืม
ฝ่ายค้านเขาอ่ะก็เป็นอีกท่านหนึ่งเป็นคนเสนอที่ไม่ใช่คนไทยทั้งไทยใช่ไหมที่เสนอว่า
อืม
อาจจะเอาอันเนี้ยแต่ว่าเขายืนยันว่าเขามีจดหมายมาจากหัวหน้าพรรคอะว่า
อืม อืมอืม
ฉันจะเอาคนเนี้ยแต่ปรากฏว่าจดหมายนั้นเนี่ยก็ใช้ในทางข้อบังคับประชุมสภาไม่ได้ไงถูกเปล่าเพราะมันไม่ได้บอกไว้ว่า
ใช่ใช่ใช่ เออ
นี่มันตลกนะเรื่องประเภทนี้นะ
ใช่แล้วคืออ้าวทีนี้สสที่เขาแบบ
เออ อืม
เป็นอ่ะพูดง่ายๆเนาะเป็นงูเห่าไปแล้วอ่ะเขาก็ยังได้คือพอพรรค
งูเห่าอืม
ตัดสิทธิ์เขาแต่เขาก็ยังได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆเหมือนเดิมถ้าพรรคใหม่
อืม ครับ
ที่เขาไปสังกัดด้วยอ่ะ
อืม
สนับสนุนเขาเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดแบบความไม่แข็งแรงของพรรคการเมืองในการที่จะควบคุมตัวสมาชิกอ่ะ
ครับ ครับ
เออเอา คนเป็นคนเป็นงูเห่า
ครับ
ก็ไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรอะไรเงี้ยถ้าเกิดมันมีข้อบังคับการประชุมมันสามารถจัดการได้เออถ้าคุณเป็นงูเห่าก็เป็นไป
ครับครับ ครับ
แล้วก็เป็นไปคุณก็ทำได้มีมติกี่ครั้งคุณก็สวนไปสวนพรรคไปเรื่อยๆสวนพรรคไปเรื่อยแต่ว่าไอ้สิทธิประโยชน์ที่ควรได้ในสภาหรือแม้กระทั่งในการทำงานพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองเนี่ย
อืม
คุณไม่ได้รับแล้วนะ
ครับ
เออมันก็จะเป็นวิถีทางการเมืองที่ คอยดัดหลังให้การเมืองมันเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องมากกว่าใช้กฎหมายแบบแข็งทื่อๆในการบังคับแบบ 40 นะผมไม่ถึงกับเห็นด้วยกับแนวทางนั้น100%อะแต่ผมเห็นด้วยกับแนวทางนี้ว่า
อืมอืมอืม อืม อืมอืม อืม
ใช้ข้อบังคับแล้วก็ธรรมเนียมทางการเมืองเป็นงูเห่าก็หมดสิทธิ์เป็นนั่งกมธอภิปรายไม่ได้
อืม ครับ ครับ
เสนอกฎหมายไม่ได้ตั้งกระทู้ไม่ได้คุณไม่มีพื้นที่ในสภาคุณก็จะ
อืม
มันก็จะเป็นการกดดันคุณเองอะ
อ่าอ่าก็คือคุณก็จะไม่ได้โชว์
เออ ไม่ได้โชว์อืม
พูดง่ายว่าไม่ได้มีที่ออกแสดงผลงานออกแสงเลยอะไรต่างๆนะ
ออก ออกแสง อืมอืม
ครับก็ นี่ก็น่าสนใจเมื่อกี้จริงๆผมนั่งในห้องนี้นะผมอัดพอดแคสต์วิดีโออีกเรื่องนึงนี่ถือโอกาสโฆษณาเลยนะชื่อ
อืม อืมอืม
<laughs> KVI Talk Video Podcast นะซึ่ง
อืม
เราจะทำออกมาเป็นวิดีโอแล้วใส่ YouTube แล้วก็พูดเรื่อง 40 นี่แหละแบบที่คุณพูดเลยว่ามันยังมีประเด็นไหนที่แบบเหมือนกับ
อืม
40 นี่เป็นก้าวแรกในการทดลองว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่เป็น พูดง่ายว่าเพื่อประชาธิปไตยนะเพราะบรรยากาศตอนนั้นมันไม่ค่อยประชาธิปไตยเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะก็มีหลายกลุ่มมาเรียกร้องอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็
อืม
เราจะปรับปรุง 40 เนี่ยสมมุติว่าย้อนเวลากลับไปตอนปี 49 เนี่ย
อืม
เราจะปรับปรุงแก้ไข 40 อย่างไรให้มันใช้ได้ดีกว่านี้เพราะเหมือนในตอนแรกมันก็เป็นการทดลองเหมือนกันอะไรเงี้ยว่าเอาระบบนั้นระบบนี้รวมถึงองค์กรอิสระมาใช้อะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้รัฐบาลมีอำนาจมากเกินเลยมานี่ก็
อืมอืม อืม
มันก็น่าสนใจเรื่องพวกนี้นะว่า เราจะก้าวต่อข้างหน้าเนี่ยที่จะ ไม่รู้จะแก้หรือไม่แก้นะรัฐธรรมนูญแต่ว่าคือเราก็ต้องมีแนวทางของเราใช่ไหมว่าอันไหนมันมีปัญหาแล้วมันควรที่จะ
อืม
หมายความว่าเราเป็นนักวิชาการก็ต้อง address หรือว่า
อืม
ชี้ให้เห็นถึงปัญหาของมันนะว่ามันจะเกิดอย่างไรอะไรเงี้ยนะก็
อืม
ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องกับเสถียรภาพของการเมืองแล้วก็รัฐบาลไหมตอนนี้ซึ่ง ก็ นะเราไม่ได้มาวิจารณ์นะแต่ก็คือดูท่าทางแล้วก็ดูทรงก็
เมื่อผม
<laughs>
ว่าเมื่อวานก่อนผมไปจัดเวทีในหลักสูตรอันหนึ่งอ่ะแล้วก็มีวิทยากรคนหนึ่งเขาพูดดีมากเลยนะว่า
ฮะ ครับ
เราอย่าคาดหวังนโยบายอะไรตอนนี้จากรัฐบาลเลยเพราะว่า
อืม ครับ
priority แรกของรัฐบาลอ่ะมันคือการทำยังไงก็ได้ให้คนที่ให้รัฐบาลเนี่ยมันสามารถดำรงอยู่รอดคร
ครบเทอม
บเทอมเป็นสำคัญดังนั้นเนี่ย
อืม
วาระต่างๆของตัวรัฐบาลเนี่ยมันจึงเป็นการเจรจาหาทางลงตัวกันระหว่าง
อืมอืม
พรรคการเมืองต่างๆที่ดำรงอยู่ในพรรคร่วมให้สามารถ เดินไปด้วยกันจนครบ4ปีได้มากกว่าที่จะเน้นเรื่องการส่งมอบนโยบายดังนั้นเนี่ย
ครับ อืมอืมอืม
นโยบายที่แถลงไว้ว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเร็วตามที่กำหนดไว้
อืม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 
ของทั้งตัวรัฐบาลเศรษฐาหรือแม้กระทั่งรัฐบาลอุ๊งอิ๊งผมคิดว่ามัน ในสมัยนี้มันคงหมด
เป็นไปไม่ได้หรอก
คงหมดแล้วแหละนะ
ดูทรงแล้วน่าจะยาก
ถ้าพูดอย่างตรงไปตรงมาอืม
ไม่ผมว่าไม่ต้องถึงขั้นนั้นหรอกนโยบายที่เป็นเรือธงของเขาเขายังทำไม่ได้เลยเพราะว่าคือพรรคหนึ่งเป็นพรรคแกนนำอยากจะทำอีกพรรคหนึ่งก็ออกมาแสดง
อืม อืม อภินิหาร
ท่าทีว่าแบบไม่อย่างเงี้ยคือพูดง่ายว่ามันยังอยู่กันได้ด้วย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เชือกบางอย่างที่มันไอ้นี่กันแต่คือพอถึงเวลาอยากจะทำอะไรที่จริงๆที่มันเป็นชิ้นเป็นอันปุ๊บเนี่ย
อ่า อืม
มันก็แตกต่างเพราะฉะนั้นผม ก็อย่างที่คุณว่าแหละนะก็อย่างที่ใน 2-3 เดือนที่แล้ว
อืมก็พูดกันเรื่องนี้
<laughs> เราก็เคยพูดเรื่องนี้
ก็เป็นเรื่องเดิมที่เรา ต้องพูดกันอีกต่อไปต่อไปเรื่อย
เอาเวลานี้ขอให้ไม่มีรัฐประหารก็พอแล้ว
ๆอ่า อ่าอ่า
นะครับนะคือเพราะว่าตอนนี้กระแส
ไม่
ชายแดนเนี่ยมันแรงเหลือเกินนะฮะแล้วก็
อืม
มันก็จะมีกระแสสุดไปทางอีกทางหนึ่งว่าจะให้ถึงขั้นจะต้องรัฐประหารกันเลยอะไรประมาณนี้เพื่อที่ว่ารัฐบาลทำงานช้าไม่ทันใจอย่างเงี้ย
ชาตินิยม อืม
ให้ทหารมาซัดเลยดีไหมอะไรต่างๆนะก็ ใจเย็นนะฮะคนที่มองแบบนี้เพราะว่าทหารเองเขาก็ยังไม่ขนาดนี้เลยนะเขาก็จัดการได้ยังไม่มีการยิงกันนะครับนะอย่าเพิ่งเชียร์ให้ยิงกันนะครับยังไม่มีใครทำอะไรทั้งสิ้นนะ
ไม่อะไร อืม เออ
ตอนนี้เป็นเรื่องของการ เขาเรียกอะไรง้างใส่กันอยู่นะ
เออพอพูดเรื่องนี้แล้วก็นึกย้อนเนาะว่าแบบ
ฮะ อืม
เฮ้ยไอแนวคิดทางการเมืองที่มันทรงพลังที่สุดแล้วมันไม่มีวันตายเลยมันแค่หลับไปเฉยๆแต่ว่าเวลามันโผล่ตัวมาแล้วเนี่ยมันมีพลังสูงส่งมากเลยก็คือเรื่องชาตินิยมเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ
ใช่ใช่
ทรงพลังมากเลยเนาะ
ถูก
เออเราจะเห็นเลยว่า ในบรรดาตัวแสดงทางการเมืองทั้งหมดที่เรามองเห็นไม่ว่าจะเป็นอนุรักษ์นิยม
อืม
ก้าวหน้ากลางอะไรเงี้ยพอมันเกิดกระแสนี้ขึ้นมาเนี่ยทุกคนแบบ
อืมอืมอืม ครับ
ไปในทิศทางแทบจะคล้ายๆกันเลยในช่วงแรกเนาะ
ครับ
มันแบบมันเลยทำให้เห็นว่าเออเรื่องชาตินิยมเนี่ยมันทรงพลังมากทำให้ผมแบบนึกย้อนสมัยที่ผมอ่านเรียนปตรีแล้วผมนึกย้อนอ่านประวัติศาสตร์การปฏิวัติรัสเซีย
อืมอืม
เออมันมีเคยมีการเถียงนะบรรดาพวกพรรค
อืม
สังคมนิยมว่าแบบพอเราจะมีท่าทียังไงกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งของรัสเซียอะไรเงี้ย
อืม
ฝ่ายเข้าใจว่าฝ่ายเสียงข้างมาก
อืม
เนาะแมนเชวิกใช่ไหม
อืม
สนับสนุนให้เข้าร่วมสงครามในขณะที่ฝ่ายเสียงข้างน้อยบอลเชวิกนี่ก็มองว่าชาตินิยมมันควรเป็นแบบใหม่ควรเปลี่ยนสงครามไปเพื่อการปฏิวัติทางชนชั้นหรือเพื่อ ให้เกิด
อืม
ชาตินิยมประเภทแบบที่เพื่อคนข้างล่างอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เออ topic นี้ก็ยังดำรงมาถึง
จนถึงปัจจุบัน
ปัจจุบันเนาะมันก็มีชาตินิยมที่แบบเราต้องปกป้องอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องประโยชน์ของ ประโยชน์ในที่ของคนแบบจริงๆจังๆอ่ะแต่เป็นเรื่องของการปกป้องเขตชายแดนสมมุติอะไรพวกนี้กับ
ครับ
คนที่พยายามมานำเสนอ อะไรชาตินิยมก้าวหน้าใช่ไหมที่เป็นการพูดว่าแบบเออเราควรแบบสนับสนุนชาตินิยมแบบประเภทที่มันเห็นเป็นประโยชน์ของเพื่อนพี่น้องที่เป็นคนชั้นล่างอะไรเงี้ยเออมันก็
อืม
เออไอข้อถกเถียงพวกนี้มันนิรันดร์จริงๆนะมันแบบมันยังลงมาถึงปัจจุบันเลยอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วผมบอกคือเอาจริงคือถ้าเรายังไม่หลุดกรอบชาตินิยมเนี่ยมันไม่มีทางที่มันจะก้าวไปได้ไกลสักเท่าไหร่
อืม อืมอืม
คือกรอบชาตินิยมเนี่ยมันเป็นอะไรที่นะเดี๋ยวว่างๆอาจจะหาเรื่องเวลา คุยเรื่องพวกนี้นะผมว่ามันน่าสนใจเพราะว่ามันกึ่งกึ่งสถานการณ์จริงอะที่มันเป็นเขาเรียกว่า
อืม อืม
เป็น การเมืองร่วมสมัยเลยเพราะว่าตอนนี้มันก็ยังเกิดขึ้นอยู่เยอะมากแล้วก็มันกึ่งกึ่งทฤษฎีด้วยว่าจริงๆแล้วไอ้คำว่าชาตินิยมเนี่ย
อืม
มันคืออะไรแล้วมันไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เฉพาะในการเมืองแบบฝ่ายขวาอย่างเดียวซึ่งการเมืองแบบฝ่ายซ้ายเนี่ย
อืม
เราพูดถึงการเมืองนะเราไม่ได้พูดถึงว่าเป็นมาร์กซิสเป็น
อืม
socialist เป็นสังคมนิยมเป็นคอมมิวนิสต์อะไรต่างๆเนี่ยก็คือ
อืม
ไอ้การเมืองเหล่านี้ การทำการเมืองเนี่ยที่ ยุทธศาสตร์ทางการเมืองของ
อืม
ฝั่ง คนเหล่านี้ไม่ว่าจะซ้ายจะขวาเนี่ย ก็ยังอยู่ในกรอบชาตินิยมอยู่มากเลยแล้วก็มัน
อืมอืม
เราก็ได้บทเรียนเนี่ยก่อนสงครามโลกที่สองว่าต่อให้คุณจะซ้ายจะขวาอะไรต่างๆเนี่ยถ้าคุณเอามันไปผูกกับชาตินิยมเมื่อไหร่นะแม่ง
ความหมด <laughs>
นาซีเลยมันมาแบบนาซีเลยนะคือแล้วคุณจะเห็นเลยว่ามันจะออกอย่างนั้นนะซึ่ง
อืม
มันก็ออกได้หลายทางแล้วเราก็จะเห็นว่ามันเป็นแบบนี้แล้วก็คือพูดง่ายว่า
อืม
กลุ่มสนับสนุนรัฐประหารแล้วกันพูดให้มันแคบหน่อยว่าเขาก็เปิดเผยตัวออกมาอย่างชัดเจนในรอบนี้เลยว่าคือหนึ่งเขาเกลียดเพื่อไทยเกลียดคนนามสกุลชินวัตรอันนี้อยู่แล้วเป็นทุนอยู่แล้วนะฮะแล้วมาเจอแบบนี้อีกซึ่งอาจจะจัดการปัญหาได้ไม่ทันใจและการสื่อสารเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า
อืม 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 ไม่ดี
แย่จริง
อืม
ครั้งนี้คือรัฐบาลเงียบไปเป็นอาทิตย์เลยนะฮะแล้วก็มีแต่ทหารที่ออกมา action มันก็ไม่แปลกที่คนจะเชียร์แล้วก็เหมือนกับบอกว่างั้นก็ให้ทหารทำดีกว่าไหมมันดูจะดีกว่าด้วยซ้ำไปอะไรต่างๆนะก็
อืม
นะฮะมันก็ต้องดูไปตรงนี้แล้ว นี่เห็นว่าเนี่ย พอมันเป็นแบบนี้มาเนี่ยคนมันต้องการความชัดเจน ในระดับหนึ่งนะไม่ว่าคุณจะเป็นซ้ายเป็นขวาเป็นอะไรก็ตามเพราะมันขึ้น อันนี้ยังไม่กระทบชีวิตมากขนาดนั้นนะอันนี้คือแค่ชายแดนนะ คิดไปเรื่องพวก Brexit อะไรอย่างเงี้ยนะแบบเมื่อก่อนอะ ช่วง Brexit ช่วงอเมริกาช่วง อเมริกาเลือกทรัมป์เลือกอะไรต่างๆเลือกไบเดนรอบที่แล้วอะไรเงี้ยก็ผู้นำอีกฝ่ายมันไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคนอะกับอีกฝ่ายหนึ่งที่บอกว่ามันชัดเจนแน่ๆก็เห็นชัดเจนเลยว่าแม่งชนะเลือกตั้งกันขาดลอยก็เพราะเรื่องความชัดเจนเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลเราเนี่ยยังจะครึ่งๆกลาง
อืม แบบนี้
แบบนี้ต่อไปเนี่ยผมว่า อาการเนี่ยตอนนี้นี่คือหลายหลายหลายด้านนะหลายศึกหลายด้านนะครับนะผมไม่อยากจะไปพูดเรื่องไอ้พวกชั้น14อะไรพวกนี้นะมันไม่ใช่เรื่องของเรานะแต่ว่าก็คือ
อืม
เนี่ยมันก็จะเห็นได้ชัดว่า ศึกมันมาหลายด้านแล้วศึกปรับครม.อีกใช่ไหม ศึกในกันเองในรัฐบาลอีกที่เรื่องของจะเอามหาดไทยอะไรนั่นน่ะ
อืม อืม
ถูกป่ะเนี่ยมันศึกกี่ด้านน่ะตอนนี้มันจะไหวเหรอ
มันเรายังมีรัฐบาลอยู่ไหมอะเออเรายังมีรัฐบาลอยู่ไหมเพราะว่า
<laughs>
ผมเปรียบเทียบง่ายๆอะเทียบใกล้ๆเนาะแบบไอ้ตึกถล่มสตงกับทีมผู้ว่าในการจัดการวิกฤตในการสื่อสารเนี่ย
อืม อืม อืม
ผมว่า โอ้ทิ้งรัฐบาลในการสื่อสารกับวิกฤตชายแดนนี่แม่งคนละเรื่องเลย
อืม ครับ ใช่ใช่
รัฐบาลคือแบบ <laughs> โอ้4 วันไม่มีข่าวอะไรเลยอ่ะ
ไม่มีข่าวเลยเงียบแบบ
เหมือนกับเรื่องมันไม่ซีเรียสมากจนกระทั่งผมไปตามอ๋อมันซีเรียสนะนี่เออ
ใช่ใช่มันซีเรียสมากมันซีเรียสถึงขั้นแบบ
อืม
เพราะว่าทางนู้นเขาสื่อสารกับประชาชนอะ
ใช่
กัมพูชาเขาสื่อสารกับประชาชนเขาหนักมากเลยแบบเขาเล่นแบบ
อืม แล้วตอนนี้คือนโยบายของรัฐบาลในการจัดการปัญหาเรื่องนี้คืออะไร
อืม
มาตรการสั้นกลางยาวคืออะไรในการที่จะจัดการความโอเคยาวก็มีแต่พูดอันเดียวว่าจะใช้
อืมอืม อืม อืมอืม JBC อะไรนั่นแหละ
JB JVC ในการจัดการแต่ว่า
<laughs> อืม
มันมีรายละเอียดอะไรไหม
อ่าที่เราควรรู้สรุปง่ายๆให้คนไทยเข้าใจหน่อยสิ
ถ้า ที่เออ เออมันมีอะไรอีกไหมที่เราควรรู้อ่ะ
ครับ
ซึ่ง ทั้งหมู่ทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นน่ะมันก็จะวกกลับไปเรื่องเดียวเนาะเรากลับมาแบบประเด็น
อืม
point หลักของเราไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองที่อ่อนแอ
อืม อืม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 
รัฐบาลที่ไม่สามารถผลักดันนโยบายได้ผมว่าทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ยมาจากเชื้อโรคตัวเดียว
อืม
คือรัฐธรรมนูญ 60
โอ้โหนี่คุณเป็น
อืม
คุณน่าจะเป็นเซลแมนนะคุณพูดอะไรคุณกลับมาหาเรื่องที่คุณโอ้โหได้ว่ะ
<laughs> เออ
สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มันเป็นทุกอย่างมันคือปรากฏการณ์ของเชื้อโรคที่คณะรัฐประหารทิ้งเอาไว้ในนามว่ารัฐธรรมนูญ60ถ้าเราไม่แก้เนี่ยต่อให้นายกไม่ใช่ชื่อนี้
อืม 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 อืม
งูเห่า ไม่ใช่ชื่อนี้พรรคการเมืองที่ถูกสสแหกมติไม่ใช่ชื่อนี้มันก็ยังจะเกิดขึ้นอีกเรื่อยๆมันไม่ใช่เรื่องของบุคคลอะมันเป็นเรื่องของระบบ
อืมอืม อืมอืม แหม คุณ
ที่มันวางเอาไว้
สมัยหน้าคุณไปลงดีกว่าผมว่ามัน
เออ
work มากวิธีการพูดจังหวะของคุณนี่มัน
<laughs> เออเออ
มานะเอ้ยคุณเขียนเรื่องไอ้นั่นด้วยใช่ไหม ไอ้อะไรว่าทหารอะไรของคุณอะที่ผมเห็นคุณโพสต์ลงเฟซ
อ๋อการควบคุมทหาร ใช่
คุณพอพูดได้บ้างไหมตอนเนี้ย
ผมพูดได้
เดี๋ยวเอาไว้อีกเทปหนึ่งได้ไหม
ได้ได้ได้
สมมติถ้าคุณ แบบพูดตอนนี้เลยนะ
อ่า
ดีไหมดีไหมเพราะผมก็สนใจอยู่ผมเห็นคุณโพสต์ลงเนี่ยมันมีการจัดแบ่งเป็นตารางอะไรเงี้ยอยากให้เล่าให้ฟังสักสั้นๆได้ไหม
อืม อืม อ๋อเรื่องการเกณฑ์ทหาร
เอออะไรต่างๆเนี่ยเออน่าสนใจนะเพราะว่า
อืมอืม อืม
ไหนๆก็คือพูดง่ายๆว่ารัฐธรรมนูญ60ก็เป็นผลผลิตออกมาจาก การพูดตรงนะการรัฐประหารอะไรเงี้ยนะก็
อืม
มันก็นะมันก็ยากที่จะหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้แล้วตอนนี้ทหารก็ บทบาทหน้าข่าวก็เยอะหรือว่ามีคนไปบอกว่าท่านแม่ทัพหน้าเหมือนอะไรนะนักร้องลูกทุ่ง
ไม้ฟิโลมอนเหรอ
เออมันกลายเป็นว่า
เป็นบูลลี่กันไปแล้ว
มันไม่บูลมันคือการ popular
อ๋อโอเคโอเคโอเค
คือคุณเข้าใจว่าแบบการที่คุณไปบอกว่าเฮ้ยทหารคนนี้นักการเมืองคนนี้หน้าเหมือนอันนี้แล้วคุณไปชอบเขาไม่ได้ชอบเพราะว่าการทำงานหรือวิธีคิดอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการเมืองการราชการแต่คุณไปชอบเพราะอ๋อเขาหน้าเหมือนนักร้องสักคนหนึ่งแล้วก็มีคนเอาไมค์ไปจ่อให้ท่านแม่ทัพร้องเพลงให้ฟังหน่อยเงี้ยเฮ้ยคุณว่า
อืม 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 อืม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 
มันไปเบอร์นั้นแล้วนะครับนะแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าโอเคต่อไปเนี้ย
อืมอืม
มันก็เหมือนสมัยคุณชัชชาติเป็นผู้ว่าใหม่
อืม
อะไรแม่งก็ดีไปหมดเดี๋ยวขอแบ่ง EP ดีกว่า
ได้โอเค